ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม มา vlog ให้ดูนะครับ พอดีมาซื้ออุปกรณ์ ทำสวนนิดนึงปลูกต้นไม้ครับ นี่ครับข้างหลังก็จะเห็นมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ในร้านนะครับว่าขายอะไรมั่งนะครับ นี่นะครับบริเวณ ที่ผมมาซื้อตรงสถานที่สถานที่นี้ก็จะมี ขายพวกต้นไม้นะครับขายอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเยอะแยะเลยครับตลอดเส้นทางครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ยาวไปถึงนู้นเลยครับแต่ไม่รู้ว่าตำรวจให้จอดรถหรือเปล่าครับจอดรถข้างทางเดี๋ยวจะต้องรีบซื้อครับ เราไปที่ร้านกันเลยนะครับ ครับนี่นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านขายอุปกรณ์เกษตรนะครับ นี่ครับสิ่งที่ผมจะมา ซื้อนะครับก็จะมี นี่ครับ พลั่วครับพลั่วเสียมหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ถุงดำ ถุงดำหนึ่งอันเอ้ยหนึ่งเอาครึ่งเอาครึ่งโลครับ อ่า นี่ครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ใครสนใจที่ จะมาซื้อพันไม้นะครับแถวนี้ก็มีนะครับแถว อยู่ละแวกแถวบางแคนี่แหละครับแถวพระรามสองครับ เยอะแยะครับอยู่สองข้างทางนะครับ ครับ ยาวไปถึงโน่นเลยนะครับข้างหน้าโน่น ข้างหลังผมก็มีนะครับ วันนี้ก็ มาซื้อพลั่วเสียมครับแล้วก็ ดินนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ถุงดำครับเอาไป เพาะกล้าต้นอินทผลัมครับแล้วก็ ทุเรียนนะครับ ลิ้นจี่ก็มี มันงอกแล้วครับต้องหาถุงไปใส่ครับ เฟื่องฟ้าครับสวยครับ เยอะแยะนะครับ พันไม้สวยๆทั้งนั้นครับ ใครสนใจก็แวะมาได้นะครับแถวนี้ น่าจะเป็นถนน กาญจนานะถ้าผม พูดไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นถนนกาญจนานี่แหละครับ ตรงที่จะไปถึงพระรามสองครับ นี่ครับก็มีคนมาซื้อ ตลอดนะครับ ก็เยอะอยู่ครับนะ มีลูกค้าแวะเวียนมาตลอดครับแต่ ช่วงนี้จอดรถไม่ได้นะครับข้างหน้า ครับ นี่ครับกระถางครับกระถางที่เป็นกระถางพลาสติกนะครับมีหลายรูปแบบ ครับ เยอะนะครับ ตามใจเลยครับใครอยากได้แบบไหนมีหมดครับทรงกลมทรงเหลี่ยมนะครับ ทั้งเล็กทั้งใหญ่ นี่นะครับ ใช่ครับดิน ได้ดินไปอีกหกถุงครับ ถุงละยี่สิบนะครับ มาสามอย่างครับได้สามอย่างดินแล้วก็พวกเสียมนะครับแล้วก็ถุงดำเอาไว้เพาะไอ้ต้นอินทผลัมกับทุเรียนนะครับ นะครับ มีของขายเยอะครับ ใครอยากตกแต่งบ้านนะครับ มาที่นี่ครบเลยนะครับถนนกาญจนา ครับ วันนี้ก็มาวีล็อกให้ดูสั้นๆนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับและการ กดติดตาม กดไลค์ให้นะครับสำหรับช่อง อีสานเรื่อยเปื่อยครับแล้วผมจะพยายามทำคลิปให้ ทุกคนได้ดูกันนะครับเดี๋ยว จะมีอะไรให้ดูอีกเยอะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งรอไว้เลยนะครับ ไปก่อนแล้วครับวันนี้กับ ร้านขายดอกไม้ริมทางนะครับขายของตกแต่งบ้านครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ